ชลบุรีดี๊ดีวันนี้นะคะ พาเพื่อนๆไปสัมผัสกับความงามที่ไม่เคยเก่าไม่เคยตกยุคเลยค่ะ ที่ร้านไทยเบญจรงค์ชลบุรี เป็นแหล่งผลิตแล้วก็จำหน่ายเครื่องเบญจรงค์สินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของจังหวัดชลบุรีเลยนะคะ ที่มีทั้งความสวยวิจิตรบรรจง แล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องราวทางศิลปะวัฒนธรรมค่ะ หลายคนอาจจะคิดนะคะว่าเบญจรงค์นั้นคือของเก่าดูโบราณ แต่ว่าที่นี่เขาพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วค่ะว่าไม่จริง เพราะว่าเบญจรงค์ยังไงก็ยังปัง ยังคงเป็นที่ต้องการทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย คุณหนามเจ้าของร้านไทยเบญจรงค์นะคะ ได้เล่าให้เราฟังว่างานเบญจรงค์คืองานศิลปะที่สะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ ความเป็นไทย เป็นสิ่งที่เขาแล้วก็น้องสาวรักมากๆ แล้วก็ได้สืบสานการทำเครื่องเบญจรงค์ต่อจากรุ่นคุณพ่อ รวมกว่า สี่สิบ ปีค่ะแล้วก็ยังมีการออกแบบให้งานเบญจรงค์ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันมากขึ้นด้วย แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยนั่นเอง สิ่งที่ทำให้ไทยเบญจรงค์ครองใจลูกค้าทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ นั่นก็คือคุณภาพระดับพรีเมียม ตั้งแต่การคัดเลือกทองคุณภาพดี ไปจนถึงช่างฝีมือผู้บรรจงวาดลวดลาย ทำให้ผลงานนั้นออกมาสวยหรู ใช้ก็ดีโชว์ก็ปัง มอบเป็นของขวัญก็พรีเมียมสุดๆค่ะ
ผมว่าจุดเด่นของร้านเราคือเรื่องลวดลายและตัวสีครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าเหมือนเหมือนกันหมด เหมือนกันทุกที่เบญจรงค์แต่ถ้าเกิดมาที่ร้านผมอะครับ มันไม่ค่อยเหมือนใคร แต่เราคงแก่นแท้ของความเป็นไทยไว้ครับ ซึ่งพวกผมน่ะจะถนัดเรื่องลายรามเกียรติ์ครับ แต่ในในยุคปัจจุบันนี้พวกผมสามารถ create ลายใหม่ ๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุดอะครับ เพื่อออกมาสู่ท้องตลาดได้ครับผมเบญจรงค์มันเหมือนเป็นเรื่องใกล้ตัวคนไทย แต่เป็นเรื่องไกลตัว ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ generation ยุคใหม่นะครับไม่ค่อยมีใครรู้จักเลยว่าคืออะไร แล้วเราก็มานั่งคิดต่อว่าเราจะทำยังไงให้คนรุ่นใหม่ หรือว่าคนรุ่นเก่าที่รู้จักอยู่แล้ว รู้จักได้มากขึ้น หรือว่าได้ใช้งานได้มากขึ้นครับ เราก็เลยพยายามพัฒนา product เราให้เข้าถึงคนมากที่สุด เพื่อให้เขากลับมามองเห็นคุณค่าว่าเฮ้ยประเทศไทยเราก็มีงานศิลปะที่มันมีคุณค่าที่ต่างชาติเขามองเห็นกว่าที่คนไทยมองเห็นในทุกวันนี้ครับ
ไม่เพียงแค่ขายหน้าร้านเท่านั้นนะคะ แต่ว่าไทยเบญจรงค์ยังเป็นซัพพลายเออร์ผลิตผลงานให้กับแบรนด์ระดับโลก แล้วก็ของที่ระลึกในงานประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกรวมไปถึงอีกมากมายด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ร้านไทยเบญจรงค์ยังเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ สืบสานงานศิลปะหัตถกรรม แล้วก็ต่อยอดเป็นอาชีพที่สร้างคุณค่าให้กับชุมชน จะเห็นได้เลยนะคะว่าช่างศิลป์ที่กำลังวาดลวดลายอยู่นี้ มีแต่คนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าฝีมือไม่ธรรมดา มีความปราณีตละเอียดแล้วก็งดงามสุดๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณฝนหัสยา ซึ่งเป็นน้องสาวของคุณหนาม ยังเป็นครูช่างศิลปหัตถกรรม ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ในการวาดลวดลายเบญจรงค์ทั้งในงานคราฟต์แล้วก็กิจกรรมเวิร์กช็อปให้เยาวชนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ ได้สัมผัสและเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาไทยอีกด้วยค่ะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ อยากจะชมผลงานแล้วก็สั่งซื้อสินค้าของไทยเบญจรงค์สามารถติดต่อได้ทางเพจไทยเบญจรงค์ค่ะ หรือว่า ไลน์ นะคะ แอทไทยเบญจรงค์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า แปด ศูนย์ สอง สอง จะซื้อไปใช้ซื้อไปเป็นของฝาก หรือว่านำไปตกแต่งบ้าน ก็ดีต่อใจทั้งนั้นค่ะ